ที่เห็นข้างหน้านะครับ สีเหลืองก็คือดินเหนียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งสีดำเป็น ขี้วัวนะครับ มาผสมกับน้ำนะครับ อัตราส่วนก็ ไม่มีตายตัวนะครับ ผมมาเล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ สองเท้าเราขย่ำนะครับ ผสมกัน ให้เป็นดิน คล้ายๆกับปูนฉาบนี่แหละครับ แต่เราใช้เปลี่ยนจากปูนมาเป็นดินเหนียวกับ ขี้วัวนะครับ แล้วก็พอเขาได้ที่เราก็จะเอา ฟางมาลงนะครับ บัด บ่มไว้ด้วยกัน ตอนนี้เล่นขี้ก่อนนะครับ <laughs> เป็นไงครับทำงานในร่มไม่มีแดดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ เมื่อเช้านี้ผมออกเชื่อมไป พอได้ประมาณนี้แหละครับ แล้วเราก็จะมาโบกข้างๆนะครับเนี่ยที่ใช้เศษเหล็กแถวเนี้ย โบกโอบข้างๆให้รอบ วงเตาของเราไว้เฉพาะช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนด้านหลังเราก็ โบกปิดให้สนิทเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ผมใช้เหล็กดัดของหน้าต่างเก่านะครับ สมัยก่อนเอามาเป็นตัวรองไม้หมอนเผาถ่านนะครับ แต่ตอนนี้เรามาแปลงใช้ของเก่าที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับพี่น้อง อ่ะเราติดตามผลงานแล้วกันครับ